สวัสดีครับ วันนี้ครูเจียงครูช่างครับ ก็ จะพาพวกเรามาทำโจทย์ที่ทางพี่น้องช่างไฟฟ้าของเรา นะครับ ไม่ว่าจะมาจากภาคไหนนะครับ ตอนนี้ก็ ทยอยต่อมีคำถามถามครูเจียงมาเรื่อยๆ คำถามมีเยอะมีหลายๆแนวทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทางด้านไฟฟ้า งานทางด้านต่อเติมบ้านหลายๆอย่างนะครับ หรือแม้กระทั่งโดยเฉพาะทางด้านทฤษฎีไฟฟ้าเนี่ย ก็จะถามมาเยอะ หลังๆมานี้ครูเจียงอาจจะตอบคำถามช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าก็เริ่มมี หลายๆพี่น้องช่างไฟฟ้าเราหรือผู้สนใจทั่วไปติดตามครูเจียงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับจากใจครูเจียงนะ สำหรับวันนี้นะครับจะพาพวกเรามา เฉลย หรือทำโจทย์ที่ทางพี่น้องช่างไฟฟ้าเราฝากถามมานะครับ ก็ ถามมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาเฉลยสักทีนะครับ ก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับสำหรับข้อนี้เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่พี่น้องเราถามมาผมก็ได้เนี่ยนะ โจทย์ข้อนี้แหละ ผมก็ได้ทำ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ผม ทำเฉลยให้พี่น้องเราไปก่อนแล้วนะครับ แต่ก็ อยากจะ นำมา นำเสนอในรูปแบบของคลิปวิดีโอที่สามารถที่จะดูการแสดงวิธีทำของโจทย์ข้อนี้ก็คือบนที่ผมแสดงบนกระดานนี่แหละครับ คำถามเขาถามหา Vx คือแรงดันตรงนี้ ทีนี้ข้อนี้โจทย์ข้อนี้จะทำได้เนี่ยต้อง มีพื้นฐานของ KCL และ KVL ก่อนก็คือกฎ Kirchhoff Current Law Kirchhoff Voltage Law กฎกระแสกับแรงดันคือ Kirchhoff นะครับ ซึ่ง ผมได้ นำเสนอไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ถ้าท่านอยากจะย้อนกลับไปดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของ KCL และ KVL แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ย้อนนะครับ ผมจะทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสำหรับ กฎ KCL กับ KVL ก็คือตามสรุปนี้นะครับ KCL ก็คือผลรวมของกระแส IN ที่ไหลเข้าหรือไหลออกหรือไหลเข้าจุดรวมใดๆรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ0นะครับนี่ฮะอย่างเช่นตัวนี้รูปนี้ มีกระแส 4 สาขาไหลเข้ามาณจุดรวมนี้หรือโหนดนี้ นะรวมมาแล้วต้องเท่ากับ0แบบนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าเราย้ายสมการก็คือกระแสที่ไหลเข้าคือ I1 กับ I2 ก็จะเท่ากับ I3 กับ I4 ที่ไหลออก I in เท่ากับ I out กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออก อีกข้อหนึ่งก็คือกฎแรงดัน KVL กฎแรงดันเคอร์ชอฟที่บอกว่าแรงดันหน้าลูปปิดใดๆรวมกันแล้วต้องเท่ากับ0อย่างเช่นลูปนี้ลูปปิดนี้นะครับลบ V1 บวก V2 บวก V3 รวมกันแล้วต้องเท่ากับ0แบบนี้เป็นต้น อ่ะนี่คือ 2 ข้อที่เราจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์นี้ร่วมกับกฎของโอห์มครับเดี๋ยวกลับไปดูโจทย์กันครับ อ้าวครับกลับมาที่โจทย์ของเรานะครับที่เขาถามหา Vx ตัวนี้ แน่นอนครับเราจะเริ่มจากการวิเคราะห์ โอเคละ ในการหา Vx เนี่ย แรงดันที่จุดนี้ มันหาได้จาก V2 ลบ V3 ทำไมถึงบอกกันก็คือมาจากกฎ KVL ครับแรงดันตรงจุดนี้เท่ากับแรงดัน V2 กับ V3 กระทำกัน แต่การไล่วิเคราะห์วงจรตัวนี้นะครับก็สมมติว่าผลวนลูปอย่างนี้นะฮะใน KVL ก็จะได้ถ้าวนลูปในห้องนี้ นะฮะก็จะได้เป็นลบ Vx นะตัวนี้ลบ Vx ลบ Vx บวก V3 นี่กระดาษทดนะแล้วก็ บวก V3 แล้วก็วนมานี้เจอแรงดันที่ตกคร่อม R4 ตัวนี้คือลบ V2 ไง ก็คือลบ V2 เท่ากับ0เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา Vx มันก็จะได้เป็นสมการนี้ครับ ทันไหมถ้าจะหา Vx Vx ติดลบใช่ไหมครับVx ย้ายจากนี้ที่เป็นลบมาไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับมันก็จะกลายเป็น V เท่าไหร่นะ ขออภัยครับผมวนผิดตัวนี้เป็นบวกเอาตัวนี้นะครับวนมาปุ๊บเนี่ยเจอเครื่องหมายบวกบวก Vx บวก V3 แล้วก็ลบ V2 เพราะฉะนั้นถ้าจะหา Vx ก็ย้าย V2 ที่เป็นลบย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวก V3 ที่เป็นบวกย้ายมาเป็นลบโอเคขออภัยนะฮะขออภัยผมดูพลาดนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็เลยเป็นสมการนี้แหละผมลบออกเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าใช้ KVL วนลูปนี่ในลูปห้องนี้ แสดงว่าเราต้องรู้ V2 และรู้ V3 นี่นะครับคือสิ่งที่เราต้องการทราบทีนี้ไอ้ V2 หาได้จากกฎของโอห์ม V2 คือแรงดันตัวนี้ก็คือเอา I2 คูณกับ R 4 โอห์ม นี่นะฮะ ส่วน V3 ก็เอากฎของโอห์มครับ8โอห์มคูณกับลบ I3 ทำไมเป็นลบเพราะว่า V3 มันบวกลบอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่กระแสมันไหลที่เขากำหนดมาให้มันไหลมาอย่างนี้มันคือไหลเข้าขั้วลบไงมันเลยกลายเป็นลบ I3 คูณกับ8โอห์มนะครับนี่คือถ้าเรารู้ V2 เรารู้ V3 มันก็จะรู้ Vx นั่นเองนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปรู้ V2 V3 เพื่อนำไปสู่ Vx เรามาวิเคราะห์ณจุดนี้ครับจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดรวมเดียวกันนะครับตรงนี้ หรือโหนดเดียวกันคือจุด B กับจุด D คือจุดนี้ เราดูนะครับจุดที่ว่านี้มันคือจุดเดียวกันนะครับที่ถ้าเราวิเคราะห์จุดนี้คือจุด B จุด BD นะครับใช้ KCL นะเห็นไหมฮะ เราก็จะได้ว่ากระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสที่ไหลออกแต่เนื่องจากเราต้องการอยากจะรู้ I3 ไง นั้น I3 ก็จะเท่ากับ I2 บวก4แอมป์ลบ2แอมป์บวก1แอมป์ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ4ลบ2ก็จะเหลือ2แอมป์แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้มายังไงก็คือมาจากโหนดนี้กระแสที่ไหลเข้าคืออะไรครับผมเขียนใส่ตรงนี้กระแสที่ไหลเข้าคือ I2 นี่นะนี่กระดาษทดนะ กระแสที่ไหลเข้าคือ I2 กระแสที่เท่ากับกระแสที่ไหลออกนะอันนี้ไหลเข้ามาอันหนึ่งไหลออกมาตัวนี้ก็คือ I1 ตรงนี้ไหลออกอีกก็คือ 2 แอมป์ฝั่งนี้ให้ไหลเข้าฝั่งนี้ให้ไหลออกนะครับมีไหลเข้า1มีไหลเข้า2มีไหลออก1ไหลออก2มีไหลเข้านะครับไหลเข้าฝั่งนี้ไหลเข้าก็เป็นบวก4บวก4แอมป์นะครับแล้วก็นี่มีไหลออกไหลออกก็เป็นฝั่งนี้ I3 เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา I3 หรือหา I1 เราก็ย้ายสมการเอาแต่ในขณะนี้ผมต้องการหา I3 ผมก็เอา I1 กับ2แอมป์ตัวนี้เห็นไหม I1 กับ2แอมป์เนี่ยย้ายไปก็จะเป็นลบ I1 ลบ2แอมป์นี่ฮะเป็นนี้ใช่ไหม ก็คือได้บรรทัดนี้ออกมา โอเคไหมครับนี่คือที่มาของมันแล้วก็จะได้สมการ I3 นะฮะเราก็จะได้สมการ I3 ออกมาแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูโหนดต่อไป คือ I3 ยังไม่ได้เนาะเพราะมันติด I2 กับ I1 อยู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่โหนด F ตัวนี้นะครับโหนด F ตัวนี้เราก็จะทราบว่ากระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสที่ไหลออกกระแสไหลเข้าคือ ตรงไหนบ้างครับที่โหนด F ตัวนี้นะครับนี่ ตรงนี้คือกระแส I5 นะผมเขียนตกไปตรงนี้คือ I5 นี่ I5 I5 ที่ไหล เข้ากับ 2 แอมป์ตัวนี้นะครับเนี่ยไหลเข้า I5 ไหลเข้าที่จุด F 2 แอมป์ไหลเข้าที่จุด F เอามารวมกันเท่ากับ 4 แอมป์ที่ไหลออกนี่ไงฮะ ฉะนั้นถ้าเราจะหา I5 เราก็เอา 2 แอมป์นี้ย้ายไปลบ4ก็จะกลายเป็น 2 แอมป์นะครับอ่ะนี่เราได้ I5 นี่เราหา I5 เพื่ออะไร เราหา I5 เพื่อเอา I5 ตัวนี้มาคูณกับ 6 โอห์มตัวนี้ นะครับเพื่อให้ได้แรงดันที่จุดนี้คือ VEF ทำไมต้องหา VEF นะครับต้องเรามาดูตรงนี้เลยครับเนี่ยฮะเนื่องจากว่าเราจะนำมันไปหา V1 นะครับ V1 ตรงนี้ เอ๊ะหา V1 เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะไปหา V2 ตัวนี้อีกมันหลาย step นะเพราะฉะนั้นนะฮะดูนะฮะ ผมจะหาแรงดัน V4 ก่อนเลย V4 คือหาได้ไงครับเนี่ยฮะ V4 คือเอา 2 แอมป์คูณกับ 20 โอห์มนะฮะ ตามกฎของโอห์ม 2 แอมป์คูณกับ 20 โอห์มก็จะได้ 40 โวลต์ได้แรงดันตรงนี้ ได้แรงดันตัวนี้ต่อมาถ้าผมจะหาแรงดันตัวนี้บ้างครับก็คือเอา I5 ที่หาได้แล้วเมื่อสักครู่นี้คูณกับ 6 นี่นะฮะ VEF นะ V ที่จุด E กับจุด F ก็คือแรงดันที่ตกคร่อม R 6 โอห์ม นะฮะเอา 6 โอห์มคูณกับ I5 ก็คือ 6 โอห์มคูณกับ 2 แอมป์ก็กลายเป็น 12 โวลต์เอ้าแสดงว่าเรารู้แรงดันตรงนี้ รู้แรงดันตรงนี้เราก็จะหา V1 ได้ คือถ้าเรารู้ V1 เราก็เอา V1 หาร 7 มันก็จะได้ I1 ตัวนี้ไงเดี๋ยวมันก็จะนำไปหา I3 ได้ นี่มันจะเป็น step เป็นทอดเป็นทอดแบบนี้ไปนะครับนะฮะ นะโอเคนะครับการจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับถึงจะมีความชำนาญอ่ะ กลับมานะครับเพราะฉะนั้นทีนี้เรารู้ V ตรงนี้ V4 รู้ VEF ตรงนี้แสดงว่าเรารู้ V1 ได้ V1 ก็ใช้ KVL อีกนะครับถ้าเราวน KVL วน loop นี้นะ loop นี้ V1 เนี่ยมันจะได้เท่ากับ V4 ลบ VEF คุณลองวนดูนะครับเพราะฉะนั้น V4 รู้แล้วก็คือ 40 โวลต์เอามาแทนค่า VEF รู้แล้วก็คือ 12 โวลต์เอามาแทนค่า 40 ลบ 12 กลายเป็น 28 โวลต์ครับ นี่เห็นไหมฮะได้ V1 คือแรงดันตัวนี้พอได้ V1 มันจะส่งผลให้เราได้ V2 ตัวนี้อีกเพราะถ้าเราวนลูปฝั่งนี้นะฮะนี่วนลูปฝั่งนี้จะได้อะไรครับเนี่ยถ้าวนลูปฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ10ใช่ไหมนี่กระดาษทดนะลบ10โวลต์แน่บวก V2 ตามกฎ KVL ไงแล้วก็บวก V1 เท่ากับ0ตามกฎ KVL มีอะไรบ้างที่เรารู้หมดแล้วนะจะนำพาพวกเราให้รู้ V2 นั้นมันก็คือเท่ากับ10โวลต์ V1 ย้ายมาเป็นลบ V1 V1 รู้แล้วเนี่ยฮะลบ28ก็จะเท่ากับลบ18โวลต์เพราะฉะนั้น V2 เราก็จะได้ลบ18โวลต์ตัวนี้ฮะนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ V2 มันจะได้อะไรก็คือกำลังจะได้ Vx เพราะรู้แรงดันตัวนี้แล้วเนี่ยรู้ V2 แล้วไงฮะรู้ V2 แล้วเนี่ย V2 รู้แล้วแต่ยังเหลือ V3 V3 จะหาได้ยังไง V3 จะหาได้ก็โดยเอา I3 คูณกับ8โทษทีเอาลบ I3 คูณกับ8แต่ I3 กำลังจะได้เหมือนกันครับ I3 เนื่องจากเรารู้ I1 I1 รู้แล้วเดี๋ยวเราเอามาแทนค่านี่ไง I1 เราหาได้ตรงนี้ครับหาได้เพราะว่าเรารู้ V1 มาแล้วก่อนหน้านี้ครับเราเอา V1 ผมลืมพูดไปเอา V1 ซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรครับ28โวลต์นะฮะหารด้วย V1 เนี่ย I1 IN ขออภัยครับ V I เท่ากับ V ส่วน R V1 คือ28โวลต์หารด้วย7ก็ได้4แอมป์28ตอนนี้ผมลืมบอกไปผมพูดข้ามไปก็คือหาได้จากการเอาในลูปนี้นะครับเอาแรงดันที่ V4 ลบได้แรงดัน VEF ตรงนี้นะครับก็จะได้ V1 นี่ฮะ ได้ V1 คือ28โวลต์นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอา I เท่ากับ V ส่วน R นะ V ก็คือ28โวลต์ V1 นะฮะหารด้วย R ณจุดนี้ก็คือ7โอห์มตัวนี้นะครับก็จะได้4แอมป์นะครับนั้น4แอมป์ก็คือกระแส I1 ตัวนี้ นี่ฮะกระแส I1 ตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาแทนตัวนี้ นี่ I2 I2 หายังไงในเมื่อเรารู้ V2 แล้วนะ I2 ก็คือตรงนี้ฮะ นั้น I2 ผมลบก่อนตรงนี้ก็คือกระดาษทด I2 นะครับ I2 ของผมก็หาได้จากอะไร I2 ก็เอา V2 V2 รู้ยัง นะฮะหาได้4โอห์มนี้เนาะ V2 หาได้แล้วครับคือลบ18หารด้วย4โอห์มก็จะได้เท่ากับลบ 4.5 แอมแปร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา I2 มาแทนตรงนี้เห็นไหมครับเราได้ทั้ง I2 ได้ทั้ง I1 ก็จะไปแทนค่าได้ I3 พอได้ I3 เราเอามาแทนตรงนี้ก็จะได้ V3 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแทนค่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ออกมาเป็นยังไงครับ เอาละครับเรามาถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะได้คำตอบแล้วนะครับเมื่อเรารู้ I1 เท่ากับ4แอมป์ก่อนหน้านี้นะที่ผมลบออกไปแล้ว I2 เท่ากับลบ 4.5 แอมป์เราก็เอามาแทนค่าตรงนี้เพื่อให้ได้ I3 มาเพราะว่าถ้าเราได้ I3 เอามาแทนตรงนี้มันก็จะได้ V3 แน่นอน V2 เราทราบไปก่อนหน้านี้ที่ผมลบออกไปแล้วนะครับแล้วก็มารวมกันมันก็จะได้เป็น Vx คือคำตอบของเราที่เราต้องการนะครับ นี่เรามาแทนค่าครับ I3 มันก็คือ I2 คือลบ 4.5 ครับ 4.5 แอมแปร์ลบ I1 นะครับ ลบ I 1นะ I 1คือ4แอมป์ นะเห็นไหมฮะแล้วก็ บวกด้วย2แอมแปร์ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ ถูกไหมฮะก็จะเป็น9 9.5 11.5 เอ้ยเดี๋ยวแป๊บเป็น6 6.5นะครับ ลบ 6.5 แอมแปร์นะครับ พอได้ค่าเท่ากับลบ 6.5 แอมแปร์เราก็จะนำเอา I3 ไปแทนค่าตรงนี้นะครับก็จะได้ V เพราะฉะนั้นนะครับ V3 ก็จะเท่ากับ8โอห์มนะ คูณกับ ลบ 6.5 ผมได้คำนวณมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้ พี่น้องของเรานะครับไปดูนะครับเพื่อความรวดเร็วก็ คูณกันปุ๊บ ได้ V3 ออกมาเป็น50ลบ52โวลต์ ทีนี้คือนี่คือ V3 แล้วลบ52โวลต์แล้วเราเอาไปแทนค่าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับก็คือ ได้ สุดท้ายปลายทางของเรานะครับก็คือ Vx เท่ากับนะ Vx เท่ากับ V2 V2 อ้าวผมลบไปแล้วจำไม่ได้แล้ว V2 เท่ากับเท่าไหร่ย้อนกลับมาดู <laughs> V2 เท่ากับลบ18ลบ18โวลต์ ลบด้วย V3 V3 เป็นลบนะลบด้วยลบ52โวลต์ เพราะฉะนั้นกลายเป็นลบ18โวลต์ลบลบเป็นบวก52โวลต์กลายเป็น34โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันณจุดนี้ที่เขาถามหามีค่าเท่ากับ34โวลต์นะครับ เอาละครับนี่ก็คือโจทย์ ที่ทางบ้านหรือว่าพี่น้องเราช่างไฟฟ้าหรือช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามแต่นะครับ ถามเข้ามานะครับผมก็จะทยอยหรือว่าคัดสรรเลือกนะครับโจทย์ที่ผมดูแล้วว่าน่าจะ ถ้าเอามาขยายผลต่อก็คือเอามาทำเป็นคลิปแล้วก็เอาลงใน YouTube ก็น่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องเรารุ่นน้องรุ่นหลานหรือต่อไปในอนาคตเมื่อได้เข้ามาดูในคลิปนี้ผมก็หวังว่า มันจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับเอาละครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ดูแล้วว่ามันดีมีประโยชน์ก็อยากจะให้พวกเราบอกต่อนะครับกดไลค์กดแชร์บอกต่อให้กับ บรรดาพี่น้องลูกหลานช่างไฟฟ้าของเราได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับสวัสดีทุกคนครับ